สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออเคสตราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมนวมภูมินทร์อาคารนวมภูมินทร์วชิราวุธวิทยาลัยทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออเคสตราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งคณะกรรมการส่งเสริมกิจการสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน โดยคัดสรรบทเพลงอันทรงคุณค่าบรรเลงโดยวงออเคสตราประกอบด้วยนักศึกษาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นักเรียนดุริยางค์จากสามเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งได้รับการสนับสนุนจากวชิราวุธวิทยาลัยโดยนายนิโกโลอุมเบโตโฟรอนเป็นวาทยากร โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออเคสตราประกอบด้วยเพลง Crown Imperial Coronation March ประพันธ์โดยเซอร์วิลเลียมวอร์ตัน Emperor Waltz Opus สี่สามเจ็ด ประพันธ์โดยโยฮัน สตราส์ที่สอง Music for the Royal Firework เอช ดับเบิลยู วี สามห้าหนึ่ง ประพันธ์โดยจอร์จ เฟเดริก เฮนเดล และบทเพลงสนอสำเนียง สนอเสียงสำเนียงสยามซึ่งเป็นการแสดงครั้งแรกประพันธ์ขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศาสตราจารย์ณรงค์ฤทธิ์ธรรมบุตรศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากลประพันธ์เพลงคลาสสิก สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาจัดตั้งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการพัฒนาบุคลากรที่มีความสามารถพิเศษทางดนตรีคลาสสิกให้มีมาตรฐานในระดับสากลรวมทั้งส่งเสริมความรู้ความเข้าใจอันดีเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิกสู่สาธารณชนโดยการเป็นตัวหลักสำคัญในการเผยแพร่ความรู้และประสบการณ์ด้านดนตรีคลาสสิกให้กับสังคมไทย เมื่อจบการแสดงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญช่อดอกไม้พระราชทานมอบให้แก่ผู้แทนนักแสดงผู้ประพันธ์บทเพลงและวัทยากรรวมสี่คน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพนายสมส่วนพรหมสว่างหรือเพลินพรหมแดนศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยลูกทุ่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีมหาธาตุในการพระราชทานเพลิงศพนายสมส่วนพรหมสว่างซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบห้า ปีนายสมส่วนพรหมสว่างเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นบุตรของนายปลื้มและนางตุ่มพรหมสว่างเนื่องจากชื่นชอบการร้องเพลงจึงสมัครเข้าประกวดร้องเพลงตามงานต่างๆและได้เข้ามาร้องเพลงในคณะรำวงคณะตาเหมือนเมื่อสถานีวิทยุยานเกราะประกาศรับสมัครประกวดร้องเพลงได้สมัครเข้าแข่งขันและได้รับรางวัลชนะเลิศภายหลังได้เข้าคณะวงดนตรีชุมนุมศิลปินของครูจำรัดวิภาตวัฒน์ซึ่งเป็นคนเปลี่ยนชื่อจากสมส่วนพรหมสว่างมาเป็นเพลินพรหมแดนจนได้บันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกในชีวิตคือเพลงทุ่งร้างนางลืมจากนั้นได้แยกตัวออกมาตั้งวงดนตรีเพลินพรหมแดนโดยเป็นผู้ประพันธ์เองและร้องเองแนวเพลงที่ทำให้ประสบความสำเร็จเป็นเพลงที่มีเนื้อร้องและคำพูดในแนวตลกจนได้รับสมญานามว่าราชาเพลงพูดเพลงแรกที่ได้ร้องแล้วพูดในเพลงคือสมัครด่วนต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้แสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องฝนใต้เรื่องฝนเหนือและระเริงชนสำหรับวงดนตรีเพลินพรมแดนได้ยุบวงดนตรีไปนานแล้วแต่เพลินพรมแดนยังร้องเพลงตามงานต่างๆโดยมีผลงานทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชุดเพลงดังเช่นวาสนายาจกอย่าลืมเมืองไทยชมกรุงมนรักบ้านไร่คำมั่นสัญญาเพชรฆาตรักโดยได้ยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยลูกทุ่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้านครอบครัวสมรสกับนางสกุลตลาพรหมสว่างมีบุตรหนึ่งคน
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดพะเยา ที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านหนองห้าตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะอนุกรรมการเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการเพื่อฝึกอบรมศิลปาชีพและปลูกฝังความรู้เรื่องการเกษตรการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติปัจจุบันสามารถฟื้นฟูพื้นที่ป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นการรักษาแหล่งต้นน้ำลำธารมีความหลากหลายทางชีวภาพราษฎรในพื้นที่ สิบสอง ครัวเรือนสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ป่า สองร้อยยี่สิบ ไร่คนสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน ที่ฐานปฏิบัติการบ้านผาแดงล่างกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองหก ตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำเชิญถุงพระราชทาน สี่สิบ ถุงไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคงสองหน่วยงานคือฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านผาแดงล่างและฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยปุ้ม โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวแก่ผู้ปฏิบัติงานและรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานด้านความมั่นคง และที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังตำบลขุนควรอำเภอปงจังหวัดพะเยาเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงาน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ถุงได้แก่สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ดอยยาวดอยผาหม่นดอยผาจิ สำหรับสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังตั้งขึ้นตามพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันราษฎรบ้านสันติสุขและบ้านขุนกำลัง หกร้อยยี่สิบเก้า ครัวเรือนซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งได้เรียนรู้การทำการเกษตรแผนใหม่ที่ถูกต้องควบคู่กับการอนุรักษ์ดินและระบบนิเวศของป่าไม้บนพื้นที่สูงสามารถนำไปพัฒนาเป็นอาชีพของตนเองควบคู่ไปกับการฟื้นฟูระบบนิเวศต้นน้ำรวมถึงส่งเสริมการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์ในท้องถิ่นมีการจ้างงานให้แก่ราษฎรในในพื้นที่ ค่ำวันนี้ที่โครงการศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำมันเมล็ดคาเมเลียและน้ำมันพืชอื่นอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายองคมนตรีเป็นประธานเปิดงานหนึ่งทศวรรษมหัศจรรย์สิบ พลัส ชาติพันธุ์แม่สายครั้งที่สิบซึ่งประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สายและกลุ่มชาติพันธุ์ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ หก ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ในอำเภอแม่สายตลอดจนเพื่อนบ้านอาเซียนให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้งนี้อำเภอแม่สายเพิ่งฟื้นตัวจากเหตุอุทกภัย การจัดงานในครั้งนี้ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่ ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้และคืนความสุขให้กับประชาชนอีกด้วย
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store
ช่วง